สวัสดีครับ vlog นี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่พูดกันไปด้วยแล้วคุยกันไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นการแบบพูดกันแบบเรียวๆแบบนี้นะครับ ก็คุยเสร็จก็จะอัปโหลดเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรนะครับ เย็นนี้ก็เอาตัวเล็กมาเดินนะครับ เอาตัวเล็กมาเดินเป็นประจำทุกวัน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่ตัวเล็กจะไปกินข้าวนะครับ ก็ <laughs> วิ่ง วิ่ง วิ่งไปด้วยตัวเล็กก็จะดึงสายจูงไปด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ ใครที่ ใครที่มาช่วงนี้นะครับ ใครที่เห็นว่าครูก็จะทำคลิปนะครับของการที่ อ่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า อ่า แบ่งท่านะครับ เอาท่าดิบ เอาท่าดิบ เอาท่าดิบมาสอนเป็นแต่ละ อี พี อี พี นะ เรามาย่อยท่านะ มาย่อยท่าให้พวกเราได้เห็นแบบช้าๆนะครับ ก็ยังคงมีนะ ยังคงมีหลายคนที่ว่า อ่า เต้นแล้วก็ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันนะครับ ก็ไม่อยากบอกนะ ไม่อยากบอกว่า อืม นะ เราพูดภาษาคนละภาษานะครับ ภาษาเทพ ภาษาเทพบอกว่า Grapevine Mambo Step Double Knee อันนี้คือภาษาเทพ นักเรียนเขาจะไม่เข้าใจ คนที่ยังไม่ได้อยู่ในหมู่มวลเทพนะ หมู่มวลเทพ หมู่มวลที่ขาเป็นภาษาเดียวกันก็จะไม่เข้าใจว่าอะไรคือ Grapevine อะไรคือ Leg Curl อะไรคือ Baby นะ เวลาเราพูดกันเนาะ เวลาภาษาที่เราพูดกันก็ Grapevine Baby Leg Curl Mambo Cha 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 Chassé ไม่เป็นเหมือนภาษาเทพไหม อ่า เหมือนภาษาเทพไหม Grapevine Mambo Step Double Knee Box Step Cha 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 Turn Chassé Mambo Leg Curl แล้วไปเงี้ย Walk three knee Walk Rock back Rock back turn เงี้ย เป็นภาษาเทพไหม ภาษาเทพ คนไม่เข้าใจเขาก็ไม่รู้นะ คนเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้ว่า มึงคุยอะไรกัน มึงคุยอะไรกัน กูไม่รู้เรื่องนะ กูไม่รู้เรื่อง ไอ้คนที่บอกว่า เต้นไม่ได้ เต้นไม่ทัน ท่าอะไรก็ไม่รู้ คือคนนอกเขายังไม่ได้เป็นพูดภาษาเดียวกับเรา เขาก็จะมีคำพูดแบบนี้นะครับ ไหนลองพูดภาษาเทพสิ นี่ วันนี้ได้ภาษาเทพไป Grapevine นะ Grapevine Baby Mambo Rock Back Mambo Cha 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 Chassé Mambo นี่นี่คือภาษาเทพนะ ภาษาเทพนะ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็จะแบบว่าเรียวๆแบบกล้องแบบ อืม กล้องแบบไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นแบบวืดเว้อ เว่นเว้อนะ เว่นเว้อก็คุยกันไปด้วย ภาพก็ภาพไม่ได้ดีเท่าไหร่ เสียงก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการพูดคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอะไรก็พูดบ่นบ่นพร่ำเพ้อพรรณนาไปว่าเจออะไรก็พูดเลย เจออะไรก็พูดเลย แบบว่าไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงแบบเรื่อยๆ ประมาณสักไม่เกิน ห้า นาทีถึง สิบ นาที มีอะไรก็จะพูดเลย นึกอะไร มุกอะไรเสร็จก็จะ นึกอะไรเสร็จพูดเลย นึกอะไรเสร็จพูดเลย อะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วก็ใครที่ ใครที่อยากฟังแบบนี้ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากเห็นอะไรที่เป็นเรียวๆแบบนี้นะครับ คิดปุ๊บพูดปั๊บเลยนะครับ ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ